สวัสดีครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันที่ YZU นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินเข้ามอ เดินไปไม่นานเราก็จะเห็นป้ายมหาวิทยาลัยอยู่ตรงหน้ามอเลย บรรยากาศก็มีความร่มรื่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ทางเดินไป ตึก 2 ที่เราทำงานกันอยู่ ซึ่งเป็นตึกของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับผม ไปกันต่อ อันนี้ก็จะเป็น Building 2 นะครับ หรือว่าตึก 2 ที่เราฝึกงานกันอยู่นั่นเอง อันนี้ก็คือ lab นะครับที่เราทำงานกันอยู่ ทำงานเกี่ยวกับเรื่อง Microalgae นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง UV Vis นะครับ เอาไว้วิเคราะห์ Absorbance นั่นเอง แล้วก็ไปดูที่ Cultivate Microalgae กันนี่ เต็มไปหมดเลย มีสายออกซิเจนระยงระยาง น้อง ICU ครับ นี่ อันนี้ของผมเอง น้องกำลังบุ๋งบุ๋งบุ๋งเลย เขียวอี อันนี้เป็น Microalgae ที่ปลูกใน Food Waste นะครับผม แล้วก็ได้เวลาทำแลบกัน อันนี้ก็จะเป็นห้องทำงานของเรานะครับ ห้อง 2302 ครับ ก็อยู่ชั้น 3 นั่นเอง อันนี้ก็มีอ่างล้างมือด้วยนะฮะ ห้องไม่ได้เก็บเลย รกนิดหน่อย อันนี้เป็นโต๊ะทำงานนะของเรา โอ้โห เก้าอี้ก็ไม่เก็บนี่ อันนี้ก็จะเป็นนะครับวิวด้านนอกห้อง สวยงามเขียวขจีไปหมดเลย มาเจอกันครับ หลังจากทำงานเสร็จนะครับ เราก็ไปเที่ยวกันนี่จุยเฟินนะครับ ย่านยอดฮิตเลย เดินทางสะดวกสบายครับ ด้วยรถบัสรถไฟ คนเยอะมาก อันนี้ก็เป็นซีเหมินติงนะครับ โอ้ มาตอนเช้าแต่คนไม่ค่อยมี ไม่ต้องตกใจนะครับ แล้วก็แวะป๊อปมากันซะหน่อย อันนี้ก็จะเป็นซินยี่ District นะครับ อยู่แถวๆไทเป 101 นะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเหมือนกันเพราะว่ามาเช้าเลย ก็หลังจากเที่ยวเสร็จแล้วเราก็กลับไปนอนที่หอกันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นนะครับหอของเรา โอ้โห ก็ไม่ได้เก็บเหมือนกัน อันนี้ตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีโต๊ะทำงานนะครับผม อันนี้ก็แขวนเสื้อผ้าได้เก็บกระเป๋าเดินทางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่นอนของเราครับอยู่ชั้น 2 อันนี้เป็นวิวนอกห้องนะครับ สวยงามมากที่นี่ มีภูเขานะครับ ต้นไม้เขียวขจีเหมือนเดิม แล้วก็ไปดูห้องอาบน้ำกันดีกว่านะครับผม นี่เป็นห้องอาบน้ำของเรานะครับ ซึ่งห้องอาบน้ำกับห้องน้ำแล้วก็เป็นห้องน้ำรวมนะครับ ไม่ได้อยู่ภายในตัวห้อง อันนี้ก็เป็นโถปัสสาวะนะครับ ด้านซ้ายมือที่ไม่ได้ถ่ายดูก็เป็นที่ล้างหน้า อันนี้จะเป็นห้องน้ำของเรานะครับ อันนี้เข้าไม่ได้ อันนี้ก็นี่เลย โอ้โห ประทับใจมาก ไว้เจอกันนะครับ โอกาสหน้า ประเทศต่อไปเราจะไปที่ไหน คอยติดตามรับชมให้ดี